วิปัสสนาลือเลื่อง พระเครื่องหลวงพ่อเฮง ดีเด่นเครื่องจักสาน กล่าวขานเรื่องงูเห่า นกเขาขันเสียงดี ประเพณีกำฟ้า ปลามีชุกชุม กร.อำเภอดอนพุดได้ดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2567 ภายใต้การบริหารงานของนายประเสริฐ ตรีชิต ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนพุด บุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 6 คน ดำเนินงานตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง การเรียนรู้ตลอดชีวิต และรูปแบบอื่น โดยมีผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2567 ดังนี้ กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มีรูปแบบการศึกษา 5 รูปแบบ ได้แก่ On-site On Hand On Demand On Air และออนไลน์ ตามความต้องการของผู้เรียน มีนักศึกษาลงทะเบียนจำนวน 165 คน จบหลักสูตร 36 คน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 96,140 บาท ใช้จ่ายงบประมาณ 96,140 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 เป้าหมาย 339 คน ผลการดำเนินงาน 339 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ดำเนินการตามเป้าหมาย ดังนี้ โครงการสอนเสริมรายวิชาวิทยาศาสตร์ เป้าหมาย 40 คน ผลการดำเนินงาน 40 คน โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้วยโครงงาน เป้าหมาย 40 คน ผลการดำเนินงาน 40 คน โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา เป้าหมาย 12 คน ผลการดำเนินงาน 12 คน โครงการส่งเสริมความรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และส่งเสริมความเป็นไทย เป้าหมาย 40 คน ผลการดำเนินงาน 40 คน โครงการสอนเสริมรายวิชาภาษาไทย เป้าหมาย 47 คน ผลการดำเนินงาน 47 คน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย 40 คน ผลการดำเนินงาน 40 คน โครงการส่งเสริมความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และศึกษาดูงานประวัติศาสตร์ชาติไทย เป้าหมาย 40 คน ผลการดำเนินงาน 40 คน โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และศึกษาดูงานศิลปวัฒนธรรม ประเพณีไทย เป้าหมาย 40 คน ผลการดำเนินงาน 40 คน กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต มุ่งเน้นการส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิต เพื่อให้มีทักษะการดำรงชีวิตและปลอดภัยจากโรค ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 5,980 บาท ใช้จ่ายงบประมาณ 5,970 บาท คิดเป็นร้อยละ 99.83 เป้าหมาย 52 คน ผลการดำเนินงาน 60 คน คิดเป็นร้อยละ 115.38 ดำเนินการได้เกินเป้าหมาย 4 คน กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน มุ่งเน้นการให้ความรู้ที่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมและบริบทของชุมชน และทันต่อสถานการณ์ เพื่อนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสม รวมทั้งเป็นต้นแบบและแหล่งเรียนรู้ของชุมชน ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 14,400 บาท ใช้จ่ายงบประมาณ 14,400 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 เป้าหมาย 36 คน ผลการดำเนินงาน 71 คน คิดเป็นร้อยละ 197.22 ดำเนินการได้เกินเป้าหมาย 45 คน การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งเน้นการให้ความรู้ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งเป็นอาชีพหลักของประชาชนในอำเภอดอนพุด และใช้ในชีวิตประจำวันให้มีภูมิคุ้มกันจากปัญหาต่างๆ ในสังคมและดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 4,800 บาท ใช้จ่ายงบประมาณ 4,800 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 เป้าหมาย 12 คน ผลการดำเนินงาน 40 คน คิดเป็นร้อยละ 333.33 ดำเนินการได้เกินเป้าหมาย 28 คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน มุ่งเน้นการฝึกอาชีพตามความต้องการและความสนใจของประชาชน เพื่อให้ประชาชนเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพ เพื่อให้สามารถทำเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ หลักสูตร 1 อำเภอ 1 อาชีพ ได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน 9,900 บาท ใช้จ่ายงบประมาณ 9,900 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 ดำเนินการจัดกิจกรรม 1 หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรช่างตัดผมชาย เป้าหมาย 11 คน ผลการดำเนินงาน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 136.36 ดำเนินได้เกินเป้าหมาย 4 คน หลักสูตรระยะสั้น 31 ชั่วโมงขึ้นไป ได้รับจัดสรรงบประมาณ 36,000 บาท ใช้จ่ายงบประมาณ 36,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 เป้าหมาย 46 คน ผลการดำเนินงาน 54 คน คิดเป็นร้อยละ 117.39 ดำเนินการได้เกินเป้าหมาย 13 คน จัดกิจกรรมจำนวน 4 กลุ่ม 2 หลักสูตร หลักสูตรระยะสั้นประเภทกลุ่มสนใจ ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 64,500 บาท ใช้จ่ายงบประมาณ 64,500 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 เป้าหมาย 105 คน ผลการดำเนินงาน 205 คน คิดเป็นร้อยละ 195.23 ดำเนินการได้เกินเป้าหมาย 100 คน ดังนี้ ไตรมาส 1-2 เป้าหมาย 81 คน ดำเนินการได้ 177 คน จำนวน 15 หลักสูตร ไตรมาส 3-4 จำนวน 4 หลักสูตร การเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมห้องสมุดประชาชนอำเภอดอนพุด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรูปแบบออนไซต์ เป้าหมาย 340 คน ผลการดำเนินงาน 711 คน ดำเนินการได้เกินเป้าหมาย 371 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรูปแบบออนไลน์ เป้าหมาย 320 คน ผลการดำเนินงาน 4,890 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอาสาสมัคร กศน. สกร. ทั้ง 4 ตำบล ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอาสาสมัคร กศน. เป้าหมายการดำเนินงาน 100 คน ผลการดำเนินงาน 153 คน ดำเนินการได้เกินเป้าหมาย 53 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน สกร. ทั้ง 4 ตำบล ได้ดำเนินการตามเป้าหมาย 400 คน ผลการดำเนินงาน 463 คน ดำเนินการได้เกินเป้าหมาย 63 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ สกร. ตำบลทั้ง 4 ตำบล ได้ดำเนินการตามเป้าหมาย 300 คน ผลการดำเนินงาน 391 คน ดำเนินการได้เกินเป้าหมาย 91 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน สกร. ทั้ง 4 ตำบล ได้ดำเนินการตามเป้าหมาย 500 คน ผลการดำเนินงาน 541 คน ดำเนินงานได้เกินเป้าหมาย 41 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด สกร. ตำบลทั้ง 4 ตำบล ได้ดำเนินการตามเป้าหมาย 400 คน ผลการดำเนินงาน 464 คน ดำเนินการได้เกินเป้าหมาย 64 คน การจัดการศึกษาตามนโยบายเร่งด่วน สกร. ทั้ง 4 ตำบล ได้ดำเนินงานตามเป้าหมาย 30 คน ผลการดำเนินงาน 30 คน ดำเนินงานได้ตามเป้าหมาย โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล หลักสูตรกลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยงจากออนไลน์และออฟไลน์ ผลการปฏิบัติที่ดี Good Practice การจัดการเรียนการสอนแบบมีส่วนร่วมผ่านสื่อสังคมออนไลน์ด้วย Google Classroom รูปแบบการจัดการเรียนการสอนด้วย Google Classroom เป็นการแก้ปัญหาสำหรับนักศึกษาที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มแบบออนไซต์ได้ ตัวอย่างนักศึกษา นางสาวนิรดี บุญขยาย นักศึกษา สกร. ระดับตำบลไผ่หลิว ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรียนรู้โดย Google Classroom เป็นประจำ ทำให้สะดวก ไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายเดินทางมาพบกลุ่ม ในปีงบประมาณ 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนพุด จะสานต่อการทำงานโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน และจัดกิจกรรมให้ตรงตามความต้องการของประชาชน เพื่อให้เกิดผลงานที่มีคุณภาพต่อไป